สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Double Crasher เทปแรกของ Double Crasher วันนี้นะฮะ จะพาไปพบกับนักร้องระดับตำนานวง OASIS นะ
If I had a gun, I'd shoot a hole into the sun. Love would burn.
แล้วชื่นชอบมานานยัง
ชอบตั้งแต่ 2 ชุดแรกของ OASIS นะครับ
ผมชอบเพลง Take Me Away
พอเขาดับไปปุ๊บเสียงกระหึ่มแบบ
How's everybody doing? It's great to be back in Bangkok. Thank you very much for having us.
ทุกคืนวันอาทิตย์3ทุ่มครึ่งถึง4ทุ่มทาง YAAKTV ครับ
ห้ามพลาดเลยครับ